โรคหัวใจวายเฉียบพลันคืออะไร คำว่าเฉียบพลันก็บอกเป็นนัยๆว่าอาจเกิดขึ้นตอนไหนก็ได้ ที่สำคัญมักจะเกิดแบบไม่มีสัญญาณเตือนถึงความผิดปกติของร่างกาย ดังนั้นอีกหนึ่งข้อมูลที่อยากให้ทราบกันไว้ คืออาการของโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน หรืออาการหัวใจวาย สังเกตได้ง่ายๆ จากอะไรบ้าง ซึ่งมีอาการดังนี้ครับ หนึ่ง เจ็บแน่นหน้าอกเหมือนมีอะไรมากดทับอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลางอก และเป็นนานกว่าหนึ่งนาทีขึ้นไป สอง เจ็บแน่นหน้าอกร้าวไปยังบริเวณคอ กรามไหล่และแขนทั้งสองข้าง สาม มีเหงื่อออกตามร่างกาย สี่ เหนื่อยง่ายหายใจถี่กระชั้น ห้า วิงเวียนหน้ามืด และ หก ชีพจรเต้นเร็ว หากพบเห็นใครก็ตามที่มีอาการข้างต้น ควรรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยด่วน เพื่อกู้ชีพผู้ป่วยขึ้นมา โดยหลังจากโทรเรียกรถพยาบาลแล้วก็ควรรีบทำ ซี พี อาร์ อย่างถูกวิธีโดยเร็วที่สุด ซึ่งพฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคหัวใจวายเฉียบพลันนั้น มีดังนี้ครับ หนึ่ง ชอบรับประทานอาหารไขมันสูง อาหารคอเลสเตอรอลสูง เช่น เค้ก เบเกอรี่ เนื้อสัตว์ติดมัน ชีส อาหารสำเร็จรูป ฟาสต์ฟู้ด และอาหารปิ้งย่าง ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดภาวะไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลสูง จนไปอุดตันในหลอดเลือดหัวใจ และเกิดอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้ สอง ไม่ควบคุมน้ำหนัก ปล่อยให้ตัวเองอ้วน การปล่อยให้ตัวเองมีน้ำหนักเกินมาตรฐานก็ทำให้เสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง และเป็นอันตรายต่อการทำงานของหัวใจอย่างมาก ตั้งแต่โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง โรคเบาหวาน และโรคหัวใจ ซึ่งมักจะเกิดจากการมีไขมันในหลอดเลือดมาก ส่งผลให้การไหลเวียนโลหิตติดขัด กระทั่งหัวใจขาดเลือดและเสียชีวิตอย่างกระทันหันครับ สาม ออกกำลังกายมากเกินไป ปัจจัยนี้มักเกิดกับคนที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว ทั้งแบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ โดยการออกกำลังกายมากเกินไปจะเพิ่มภาระให้กับหัวใจและปอดต้องทำงานอย่างหนัก กระทั่งสูญเสียความสามารถในการทำงาน กล้ามเนื้อหัวใจตายลงไปในที่สุดครับ ฉะนั้นหากออกกำลังกายแล้วรู้สึกเหนื่อยเกินพอดี หรือเหนื่อยหอบจนไม่สามารถพูดได้แม้แต่คำสั้นๆ แนะนำให้ชะลอการออกกำลังกาย หยุดพักดีกว่าฝืนออกกำลังกายต่อไป ที่สำคัญอย่าหยุดออกกำลังกายอย่างกระทันหัน เพราะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเช่นกันครับ ข้อที่สี่ ดื่มคาเฟอีนมากเกินไป เมื่อร่างกายได้รับคาเฟอีนในปริมาณมากเกินไป อาจส่งผลให้เกิดภาวะเสียสมดุลสารเกลือแร่ในร่างกาย ก่อให้เกิดอาการชักเกร็ง หลังแอ่น ปอดแฟบ ความดันโลหิตพุ่งสูงอย่างเฉียบพลัน หัวใจบีบรัดมากเกินไป ส่งผลให้ภาวะการหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวจนถึงแก่ชีวิตได้ ห้า สูบบุหรี่ เพราะบุหรี่จะทำให้หลอดเลือดหดตัว มีการจับตัวของไขมันที่ผนังหลอดเลือด ส่งผลให้หลอดเลือดหัวใจตีบลง จนเกิดภาวะหัวใจขาดออกซิเจน เส้นเลือดหัวใจตีบ เมื่อเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ จะเกิดอาการจุกเสียด เจ็บแน่นหน้าอก โดยเฉพาะเวลาออกกำลังกาย มีโอกาสเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันจนเสียชีวิตได้โดยไม่รู้ตัว หก เครียดง่าย คนที่ทำงานหนักและมีความเครียดสูงๆ คือกลุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจเต้นผิดปกติมากที่สุด รวมไปถึงอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคหลอดเลือดแดงแข็งตัว ซึ่งเป็นภาวะที่หลอดเลือดแดงมีไขมัน มีการอักเสบต่างๆมาเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือด ก่อให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดแดงและเสี่ยงต่อภาวะหัวใจขาดเลือดได้ โดยเฉพาะคนที่มีความเครียดมากๆและเครียดอยู่เป็นประจำครับ